สวัสดีค่ะพี่น้อง สิบเอ็ดโมงเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาหกหกค่ะ อาหารหมาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ อาหารน้องหมา ซื้อเองจ้า มาดูเด็กๆป่วนสุดๆค่ะ ตื่นตื่นมาแล้วก็หยอกกันพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ก่อนแน่ได้จ้ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ จะได้บ่พลาดคลิปนะจ๊ะ หนุนช่องน้ำจ้ะ ซอยหนุนช่อง เพื่อสร้างรายได้ให้เด็กๆ <laughs> อู้ ป่วนเลยค่ะ ทีนี้แม่เข้ามา เลิกหยอกกันแล้วตามแม่เลยค่ะ อยากกินนม เอาเอาเอา เอาเอา เอา จะได้กินไหมเนี่ย จะได้กินไหมนม เอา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 ป่วนเลยนะคะ ป่วน ป่วนสถานการณ์นะคะ อ้าวโห ป่วนสถานการณ์ปั่นป่วน <laughs> แม่ชื่อเอิ้นขวัญ น้อง ยุ้ยดำตัวแรกชื่อแอนนี่ค่ะ ตัวที่สองเอมมี่ แล้วก็ น้องชายคนเล็กค่ะ น้องไอวี่ <laughs> น้องไอวี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว ไอวี่รูปหล่อ รูปหล่อขี้ดื้อเลยเด้อค่ะ พี่น้องจับพระเจ้าบอยู่เลยเด้อค่ะ พระเจ้าไปเป็นเนาะค่ะ เจ้าไปเป็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขี้ดื้อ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 ไอวีขี้ดื้อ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  <laughs> พี่น้องอย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อค่ะ ลงรูปลูกให้เบิ่งดูดูนะคะ หลงลูกหลงหลานค่ะ อวยลูกตัวเอง อวยหลานตัวเองนะคะ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ พวกผมหารายได้ กินนมครับ สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เอ็นดูเด็กๆนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ไอวี่